วันนี้นะครับ ผมจะมาบอก 3 อย่างนะครับ 3 อย่างขายแบบเนี้ย3 อย่าง มีแต่รวยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ขายของ 3 อย่างเนี้ย รับรอง คุณขายดีแน่ๆนะครับ แล้วก็ รับทรัพย์แน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเลยนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ ทำออนไลน์นะครับผมก็จะเน้นคนที่ทำออนไลน์นะครับ แล้ว อยากจะขายออนไลน์ นะครับ ต้องมาฟังคลิปนี้นะครับฟังไลฟ์นี้เลยนะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าขาย3อย่างนี้เนี่ย คุณก็จะขายดีแน่นอนนะครับ ขายดีแน่นอนรับทรัพย์แน่นอน นะครับ เอาจาก ประสบการณ์ตรง บวกกับ ผม ได้ค้นคว้าข้อมูลมานะครับ แล้วก็ มาสรุป นะครับรวบรวมมาสรุป แล้วก็มาเผยแพร่นะครับ แบ่งปันนะครับ เดี๋ยวถ้า ใครสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาฟัง นะครับ รับรอง นะครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวัง เดี๋ยวผม กำลังแชร์อยู่นะครับกำลังแชร์นิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ โอเค ผมแชร์เรียบร้อยแล้ว นะครับ สัญญาณโอเคนะครับ โอเคสัญญาณโอเค เราก็มาเริ่มกัน นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ใครเข้ามาก็ทักทาย แล้ว อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้ก่อนนะครับเพราะว่า จะได้เปิดให้ Facebook มองเห็นนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ได้ฟังได้ชมแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ ก็เป็นการเปิดให้ Facebook มองเห็นมากขึ้นนะครับ ช่วยกดหัวใจกดแชร์ให้ก่อนเลยนะครับใครเข้ามาฟังนะครับ สำหรับในหัวข้อนี้มันจะเหมาะ กับคนที่ขายออนไลน์นะครับผมก็เน้นคนขายออนไลน์ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ทำอยู่แล้วขายออนไลน์อยู่แล้วนะครับ แล้วอยากจะให้มันขายดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะบอกวันนี้3อย่างทำแบบนี้ นะครับแล้วรับรองคุณก็จะขายดี นะครับ สวัสดีครับคุณอำพรสายยิตนะครับยินดีต้อนรับครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับคุณอำพร จำได้ครับคุณอภรผมจำคุณอภรได้นะครับ ยินดีที่กลับมานะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้เลยนะครับแล้วก็ ยินดีนะครับถ้าใครมีคำถาม นะครับใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบให้เลยในไลฟ์ หรือถ้าอันไหนที่ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะคอมเมนต์ ตอบภายหลังให้ นะครับ คำถามเกี่ยวกับออนไลน์ขายออนไลน์ ขายเกี่ยวกับ dropship ขายเกี่ยวกับขายบน Shopee ก็ได้ บน eBay ก็ได้ นะครับหรือการนำเข้าสินค้าจาก AliExpress ได้หมดนะครับ ผมก็เอาประสบการณ์มาเล่ากันฟังนะครับ แล้ววันนี้บอกเลยนะครับว่า3ขาย3อย่างเนี่ยคุณก็ มีแต่รับทรัพย์ขายรับทรัพย์แน่นอนแล้ว คุณก็จะขายง่ายๆสบายๆนะครับ ข้อแรกเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยข้อแรก เนี่ยเราต้องขายของที่มันมีข้อแตกต่าง นะครับมีจุดแตกต่าง นะครับ ถ้าเราขายของไม่แตกต่างจากชาวบ้าน หมายความว่ายังไงหมายความว่าคู่แข่งเยอะก็จะขายไม่ดีใช่ไหมครับ พอขายไม่ดีคู่แข่งเยอะมีการตัดราคากำไรก็ไม่มีใช่ไหมครับอันนั้น ก็ขายไม่ดีเพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือคุณต้องขายของที่มันแตกต่าง จากชาวบ้าน ได้ จะดี นะครับเมื่อแตกต่างเนี่ย แตกต่างแล้วต้องเป็นที่ต้องการด้วยแตกต่างแล้วต้องเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อด้วยแบบนั้นอ่ะ เช่นอะไร เช่น ในปัจจุบันเนี่ย คือเราต้องขายของที่แตกต่างเป็นที่ต้องการแล้วก็ เป็นปัจจุบันได้ยิ่งดี ถ้าเป็นแบบนี้คู่แข่งจะน้อย เช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง PM 2.5 มีปัญหาเรื่อง PM 2.5 ใช่ไหมครับ แล้วอะไรอ่ะที่คนเขาอยากจะได้เขาก็กลัว เรื่องฝุ่นเล็กๆนะครับ ถ้าขายแมส บางครั้งเนี่ยคู่แข่งเยอะแล้ว แล้วก็มองหาอย่างอื่น เช่นอะไรผมก็จะบอกเลย นะครับจะบอกเลยว่าเป็นสินค้าอะไร จะได้ ไม่ผิดหวังนะครับ เช่นอะไรเช่น เครื่องฟอกอากาศ อย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นสินค้าที่แตกต่างละแล้วก็ทันสมัยด้วยแล้วจะเป็นที่ต้องการด้วย เครื่องฟอกอากาศ คนก็ยังขายมาเยอะเห็นไหมครับคู่แข่งก็ยังน้อย แล้วก็แตกต่าง แล้วราคาดีไหมราคาดีอีกเห็นไหมครับ ราคาดีอีกกำไรดีไหมกำไรดีด้วยแบบเนี้ย คุณต้องหาสินค้าแบบนี้มาขาย เครื่องฟอกอากาศ มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยขายดิบขายดีจน บางห้างเนี่ย หมดสต็อกเลยนะครับคนแย่งกันซื้อจนหมดสต็อกเลย รู้สึกจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้โควิดก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่อง ฝุ่น PM 2.5 แรกๆอ่ะ เครื่องฟอกอากาศเนี่ยขายดีมาก ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์เลยเห็นไหมครับ แล้วถามว่าตอนนี้เนี่ยยังต้องการอยู่ไหมก็ยังต้องการอยู่นะครับเพราะว่า คนซื้อเองเนี่ยก็ ยังอยากจะได้บางคนบางบ้าน ยังไม่มีทุกบ้านถูกไหมครับ ยังไม่มีทุกบ้าน แล้วถ้า ขายแบบเนี้ย เราขายกับกลุ่มเป้าหมายที่เขามีกำลังซื้อนะครับขายกลุ่มเป้าหมายที่เขามีกำลังซื้อ คนที่มีกำลังซื้อเนี่ยเขาซื้อง่ายนะครับ บางครั้งเขา ยิ่งมีลูกคนมีลูกเล็กๆก็ยังห่วงเขาก็จะห่วงลูกเล็กๆห่วงลูกห่วง หลาน ห่วงพ่อแม่ผู้สูงอายุเห็นไหม เขาก็ซื้อให้ลูกให้ พ่อแม่ เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ย มันมีหลายห้อง เผลอบ้านหลังหนึ่งก็ซื้อหลายเครื่องเห็นไหมครับ ถ้าคุณขายได้ คนหนึ่ง เขาอาจจะกลับมาซื้อซ้ำได้อีกเห็นไหมนี่เป็นข้อดี นี่แหละ นะครับ เมื่อคุณ ขายมีลูกค้า คนหนึ่งและคุณต้อง ขายกับลูกค้าเก่า ได้อีก ถ้าเขาประทับใจ สินค้าและบริการแล้วเดี๋ยววันหลังเขากลับมาซื้ออีกเพราะเขาไม่ได้ซื้อเครื่องเดียว บ้าน หลังหนึ่งมีหลายห้อง ห้องลูกห้องพ่อแม่ห้องตัวเองอย่างเงี้ยเป็นต้นเผลอๆ บ้านหลังหนึ่งซื้อ 3-4 เครื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นข้อแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นข้อแรกเลยว่า เราต้องขายในสิ่งที่แตกต่างนะครับ ถ้าเราขายเหมือนกันหมดเลย เขาขายอะไรเราขายอย่างนั้นเขาขายอะไรขายอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ work แน่นอนเพราะคู่แข่งเยอะทำให้ ขายของก็ไม่ได้ราคาแล้วก็กำไรน้อยนะครับ ผมก็เลยมา บอก เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เรามา ทำกันนะครับให้ทำกันนะครับ สัญญาณยังโอเคอยู่ไหมครับสัญญาณโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง ถ้าสัญญาณโอเคผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครดูอยู่ช่วยแจ้งด้วยนะครับว่าสัญญาณภาพ ยังโอเคอยู่ไหมภาพและเสียงโอเคอยู่ไหม นะครับพอดีผมหน้าจอผมมันหายไป ถ้ายังโอเคอยู่ ผมก็จะพูดไปเรื่อยนะครับ ดูจากมือถือยังโอเคอยู่นะครับก็พูดไปนะครับ มา ข้อ2นะครับเดี๋ยวผมมาต่อข้อ2กันเลยนะครับ ข้อ2เนี่ย คือเราต้อง ขายของที่ ไม่ได้ขายของถูกอะนะครับ ไม่ได้ขายของถูกไม่ได้ขายของที่เรามาแข่งเรื่องราคากันนะครับไม่ขายของที่ต้องมาตัดราคากัน นะครับ เช่นอะไร เช่น เมื่อกี้ข้อ1เนี่ยข้อ2เนี่ยก็ สัมพันธ์กัน ข้อ1แตกต่างขายของแตกต่างข้อ2เนี่ยเราต้องขายของที่ มีราคากำไรดีๆ แล้วเราไม่ต้องมากังวลเรื่องแข่งราคาไม่ต้องกังวลเรื่อง ตัดราคากัน พอคู่แข่งมันน้อย มันก็จะกำไรเยอะแล้วก็ได้ราคาดี แต่ละหัวข้อเนี่ยผมจะให้สินค้าตัวอย่างด้วย เพราะฉะนั้นพวกคุณก็จะได้ไอเดีย หาสินค้ามาขายกันนะครับ ตัวอย่างสินค้าอันนี้เนี่ย ก็ เป็นอะไรเช่น ที่ ราคาดีๆแล้วก็เป็นที่ต้องการ นะครับ ตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้ คนก็พยายามที่จะ ไม่ใช้ไฟฟ้า นะครับไม่ใช้ไฟฟ้า ไปใช้น้ำมันเพื่อประหยัดพลังงาน ไฟฟ้าและแถม ประหยัดเงินด้วย แล้ว เป็นที่ต้องการด้วยนะกำลังบูมด้วยผมบอกเป็นกำลังบูมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่มีไอเดียเนี่ยก็เอาไอเดียนี้ไปใช้เลยสินค้าตัวนี้ที่ผมบอกคือ พวก สินค้าที่เป็นโซลาร์เซลล์ นะครับเช่นอะไร ก็คือเครื่องไฟฟ้าที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ไฟฟ้าที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งหลอดไฟที่เป็นโซลาร์เซลล์ไฟนอกบ้านใช้โซลาร์เซลล์ไฟในบ้านที่เป็นโซลาร์เซลล์ หลังคาติดโซลาร์เซลล์ ไฟหัวเสาที่เป็นโซลาร์เซลล์แบบเนี้ย ตอนนี้มันเป็นเทรนด์นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาสูงด้วย แล้วก็แตกต่างด้วย อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผมเป็นไอเดียได้เลยนะครับคนที่ไม่มีไอเดีย ลอง เอาสินค้าแนวเนี้ยมาขายดูนะครับ ราคาดี กำไรดี คู่แข่งไม่เยอะเกินไป คู่แข่งมีไหมมันมีคู่แข่งมีแต่ว่าคู่แข่งไม่ได้เยอะมาก นะครับ แล้วถ้าเราก็หาสินค้าที่มันเป็น คุณภาพดีหน่อย อย่างเงี้ย คนซื้อไปแล้วหนึ่งครั้งเขาติดใจเขาก็กลับมาซื้อซ้ำแน่นอน เป็นธรรมชาติของผู้ซื้อนะครับถ้าเขาได้ซื้อกับผู้ขายรายหนึ่งราย รายหนึ่งรายใดแล้วเขา ได้ของที่ดีมีคุณภาพที่ดีแม้ว่าราคาจะสูงกว่า ผู้ขายรายอื่นๆ เช่นเขาอาจจะซื้อ Lazada ซื้อใน Shopee แล้วถ้าเกิดว่าเราไปขายใน Shopee ขาย Lazada ด้วย แล้วเราราคาสูงกว่าเขา แต่เขาถ้าเกิดเขาซื้อกับเราครั้งหนึ่ง แล้วเขาได้สินค้าที่เป็นคุณภาพดี ถึงแม้สูงกว่าเจ้าอื่น วันหลังเขากลับมาซื้อเราอีกแน่นอน เพราะเขาไม่กล้าไปเสี่ยงซื้อกับเจ้าอื่นอีกถึงแม้ถูกกว่าเขาก็กลัวว่าอาจจะได้ของไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้ผมบอกเทคนิคเลย นะครับถ้าเราคิดว่าสินค้าเราดี เราสามารถ ตั้งราคาสูงกว่าได้แล้วเรามีบริการหลังการขายดีมีการ โต้ตอบ ไม่ล่าช้าแบบเนี้ยถ้าเขา สื่อสารกับเรามาเราสื่อสารกับ ด้วยความรวดเร็วและบริการหลังการขายดีมีปัญหาเราก็แก้ไขแบบเนี้ยนี่คืองานบริการหลังการขายด้วย เราก็จะได้ลูกค้าเก่า เขากลับมาซื้อซ้ำได้อีกแล้วก็ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกค้าที่ ดีที่สุด ก็คือลูกค้าจากปากต่อปาก ลูกค้าเก่าที่เขาซื้อเราพอเขาซื้อได้สินค้าที่ดีเขาก็จะ บอกต่อว่าไปซื้อเจ้านี้สิเจ้านี้สิเจ้านี้สิอย่างเงี้ยนะครับก็คือลูกค้าเขา พอมีความเชื่อมั่นแล้วเขาจะซื้อซ้ำ แล้วบอกต่อ เพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือคุณก็ต้อง มีบริการดีด้วยนะครับแล้วก็ รักษาฐานลูกค้าเอาไว้ ที่ผมบอกเนี่ย มันมีผลหมดเลยนะครับมีผลต่อการขายหมดเลยมีผลต่อ ยอดขาย นะครับ อันเนี้ยนะครับไปใช้ได้เลยนะครับ ก็แถมไปด้วยนะครับ ก็ผ่านไป2ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหัวใจเลยนะครับว่า คุณต้องมีข้อ3เนี่ย แล้ว คุณก็จะขายดีนะครับคุณก็จะขายดีแน่นอน สำหรับข้อ3เนี่ย ข้อ3นี่ผมเองก็ใช้นะครับแล้วก็ได้ทำแล้วก็เห็นผล นะครับ ก็คือ คุณต้อง สร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์ แบรนด์อะไร ถ้าคุณยังไม่มีแบรนด์ แบรนด์ที่สร้างง่ายที่สุดก็คือตัวเรานะครับตัวเราเป็นแบรนด์ที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสร้างง่ายและเร็วและ ไม่ต้องใช้ทุน ถ้าคุณสร้างแบรนด์โดยที่ สร้างแบรนด์อย่างเช่นเป็นโลโก้ออกแบบโลโก้ เห็นไหมครับคุณต้องใช้ทุนแล้วคุณต้องจ้างคนออกแบบโลโก้แล้วต้องใช้เวลา กว่าคนจดจำแบรนด์ได้ ช้าเพราะฉะนั้นแบรนด์ที่เร็วที่สุดคือตัวเรา สร้างแบรนด์ตัวเรา สร้างยังไงก็คือเอารูปเราตัวเรามาออก หน้าสื่อ หน้าจอ หน้า Facebook นะครับถ้าคุณมี Facebook คุณก็โพสต์ออกมา Facebook ทำคลิปหรือไลฟ์สดแบบนี้ นี่คือการสร้างแบรนด์นะครับ อันนี้คือการสร้างแบรนด์ แล้ว อันนี้เป็นข้อ3นะเป็นข้อ3เมื่อพอคน เขาเห็นหน้าคุณเขามั่นใจมากขึ้นเขากล้า ซื้อสินค้าเรามากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องจริงก็ยืนยันผมการันตีนะครับ ซึ่งผมก็ทำอยู่ นะครับผมก็ทำอยู่ ปัจจุบันผมก็ทำอยู่นะครับ แล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คนก็จดจำเราได้ ไปเรื่อยๆแล้วต่อไปเราจะขายอะไร มันก็จะขายได้ เรื่อยๆได้ง่ายขึ้นเพราะ ถ้าเรา เอาหน้าออกมาแล้วคนเขาจดจำเราแล้วเขาเชื่อถือเราแล้ว ต่อไปมันจะขายง่ายขึ้นอีกเยอะหลาย หลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าเลยนะครับ อันนี้การันตีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อ3นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ คุณไปขาย คุณขายที่ไหนเนี่ย แล้วคุณเอาหน้าคุณแบบติดไปด้วย <laughs> เอาหน้าคุณติดไปด้วย ก็ยิ่งดีนะครับถ้าคุณ มีโลโก้ คุณยังไม่มีโลโก้คุณก็เอาหน้าคุณเป็นโลโก้ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นการทำแบรนด์สร้างแบรนด์ที่ง่ายที่สุดนะครับ สร้างแบรนด์ที่ง่ายที่สุดและไม่ต้องใช้ต้นทุนนะครับ อันเนี้ยบอกเทคนิคไปเลยนะครับ ผมแถมให้อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้จำเป็นมากเลยนะครับแล้วก็เห็นผล นะครับ เห็นผลแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ ผมทำมาแล้วผมพิสูจน์มาแล้วว่า มันทำได้แล้วก็ดีมากๆนะครับผมแถมให้เป็นอีกข้อหนึ่งข้อที่4สวัสดีครับคุณ คุณเกสรน่าจะเกสรนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ช่วย แจ้งด้วยนะครับคุณเกสรสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ ข้อ4ก็คือ ให้คุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือคุณจะขายอะไร คุณจะขายที่ไหน ก็ได้ แต่ คุณต้องมีขายอยู่หนึ่งที่ ที่คุณ เป็นคน กำหนดนโยบายเอง นะครับ คุณต้องขายที่หนึ่งที่คุณกำหนดคุณเกสรนะครับผมอ่านถูกนะครับ ยินดีต้อนรับครับคุณเกสร ยังไงเข้ามาแล้วก็ ช่วยกดแชร์ให้ก่อนเลยนะครับกดแชร์กดหัวใจ ให้ก่อนเลยนะครับ ก็เป็นการเปิด ให้ Facebook เพิ่มการมองเห็นมากขึ้นนะครับ คุณเกสรอยู่กทมนะครับยินดีครับ ข้อ4ที่ผมจะให้ไปก็คือ ถ้าคุณขายสินค้าบนออนไลน์ นะครับ ให้คุณ มีแพลตฟอร์มที่คุณต้อง เป็นผู้กำหนดนโยบายเองได้ เป็นอิสระเองได้ ไม่มีใครมา กำหนด ไม่มีใครมากำหนดมาตีกรอบให้เราเดินตามให้ทำตามอยู่ในนโยบายอย่างนั้นน่ะ แล้วมันจะ work ที่สุดนะครับอันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าคืออะไรนะครับ ถ้าคุณขาย บนแพลตฟอร์มอื่นๆเช่นขายบน Shopee นะครับขายบน Shopee ขายบน Lazada ขายบน eBay ขายบน Facebook ถ้าคุณขายบน Shopee ก่อน Shopee เขามีนโยบายไหมครับมีนโยบายนู่นนโยบายนั่น แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนกฎเปลี่ยนนโยบายอยู่เรื่อยๆถ้าคนที่ขายบน Shopee ปัจจุบันเนี้ยก็จะรู้เลยปัจจุบันเนี้ยเขาก็เปลี่ยนละ เรื่องขนส่งผมยกตัวอย่างเรื่องขนส่ง เมื่อก่อน Shopee มีนโยบายว่า สามารถเลือกขนส่งได้เองมีเคอรี่มีไปรษณีย์ไทยแล้วก็มีอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถส่งแบบ เลือกได้ว่าจะเก็บ เงินปลายทางหรือเปล่า แล้วก็จะเลือกแบบ drop off ได้หรือไม่แบบนี้ พอปัจจุบันเขาก็เริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนว่าต้องเลือกเป็นแบบส่งแบบมาตรฐาน เท่านั้นแบบมาตรฐานนี้เขาก็จะมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องส่งตามนี้นี้ส่งกับเจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้ เคอรี่ตัดทิ้งไปไม่มีเคอรี่แล้ว แล้วก็ พอส่งไปรษณีย์ ซึ่งผมเคยเลือกเอาไว้เมื่อก่อนผมขายอยู่ ผมก็เคยเลือกเอาไว้ว่าส่ง drop off กับไปรษณีย์และเคอรี่ก็เคยทำขายอยู่ พอเขาเปลี่ยนปุ๊บ ไอ้ที่เราเคยเซตเอาไว้ ว่า drop off ทั้งเคอรี่ทั้งไปรษณีย์มันหายไปแล้ว ต้องมานั่งทำใหม่อีกอย่างเงี้ย ซึ่ง มันทำให้เราเสียเวลาอย่างมากนะครับ เสียเวลาอย่างมาก ถ้าใครมีสินค้าเยอะ มันยิ่งเสียเวลาแล้วปวดหัว เห็นไหมครับ แล้วเราก็ต้องมานั่งกับปวดหัวเกี่ยวกับนโยบายของเขาที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ยกให้ มันจะมีอื่นๆอีก เดี๋ยวก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่น เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนอะไร พอเปลี่ยนทีเราก็ต้องมาปรับ แต่งแก้ไขทุกครั้งไป ทั้ง